สวัสดีครับผมก้าวอินเตอร์สายลุยครับมาจากบริษัทอินเตอร์โกเทคประเทศไทยจำกัดผู้มีสัมปทานมูลค้างคาวสายพันธุ์กินแมลงที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับวันนี้มากับปุ๋ยมูลค้างคาวเขาเพชรนะครับแล้วก็ฮอร์โมน เค วัน เค ทู เค ทรี ครับวันนี้นะครับเดินทางมาสวนคุณพ่อปีชาดีน้ำจืดนะครับที่ชำค้อนะครับอาอำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองนะครับแล้วก็วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะ ต้องบอกว่าเราได้ถ่ายนะครับคลิปของพี่เอ่อพ่อเนี่ยไปตั้งแต่รุ่นดอกนะครับรุ่นผลอ่อนแล้วก็ติดใบอ่อนด้วยแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยเขาบอกว่านะครับช่วงใบอ่อนเนี่ยถ้าเราให้อาหารไม่ทันหรือฉีดไม่ทันเนี่ยร่วงแน่นะครับแต่ของพ่อเนี่ยแทบจะไม่ร่วงเลยแล้วก็ยังติดผลด้วยทุเรียนเนี่ยอายุประมาณ ห้า ปีนะครับเข้า หก ปีแล้วก็ให้ผลผลิตเนี่ยเป็นรอบที่สองนะครับแต่ที่สำคัญที่สุดนะครับวันนี้จะให้ดูว่าทำไมใช้ปุ๋ยเขาเพชรแล้วเนี่ยต้องไว้ลูกเยอะๆนะครับเพราะว่าถ้าไว้ลูกน้อยเนี่ยลูกมันจะโตเกินนะครับดังนั้นต้องเอาไว้ดกๆนะครับต้นจะไม่โทรมแต่ว่าส่วนเนี้ยก็มีปัญหาในเรื่องของการให้น้ำนะครับมีให้น้ำผิดจังหวะแล้วก็มีช่วงแล้งนะครับมีใช้ช่วงที่ใบเสียนะครับเพราะว่าลดน้ำน้อยเกินไปแต่สุดท้ายใบอ่อนออกมาเนี่ยก็รักษาไว้ได้แล้วก็รักษาลูกไว้ได้และที่สำคัญที่สุดนะอย่าไว้น้อยอันนี้คือข้อเตือนเลยครับของปุ๋ยเขาเพชรครับเพราะว่าไว้น้อยเดี๋ยวลูกมันจะโตนะครับเราต้องไว้เยอะๆนะครับอันนี้นะครับต้นหนึ่งเนี่ยต้นนี้ประมาณสี่สิบหกลูกดูนะสี่สิบหกลูกนี่โตมากๆเลยนะขนาดของลูกเนี่ยเดี๋ยวให้น้องเบนซ์เนี่ยเอา ฮอร์โมนนะครับ เค ที สาม วัดให้ดู นี่ ลูกใหญ่มากนะครับดังนั้นเนี่ยสี่สิบหกลูกเนี่ยทั้งต้นเนี่ยถือว่าลูกใหญ่มากนะครับนะแล้วก็ตอนนี้อายุทุเรียนน่าจะประมาณเลยเก้าสิบวันแล้วนะครับเลยเก้าสิบวันแล้วนะครับนะฮะดังนั้นนะครับบอกไว้เลยถ้าใช้เขาเพชรเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยสามสิบวันสุดท้ายเนี่ยมันจะขยายสุดๆเลยนะครับหรือถ้าใบเพสลาดเนี่ยมันก็จะขยายสุดๆเลยดังนั้นวิธีการนะครับถ้าเจอใบอ่อนนะครับให้ท่านใช้ตัว เค ทู นะครับบวก เค ที นะครับสามเนี่ยนะครับอย่างละสามร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรฉีดพ่นไปที่ใบแล้วก็ยอดอ่อนเลยจะทำให้ใบขี้เร็วนะครับและที่สำคัญที่สุด เค ทู จะทำให้ขั้วเหนียวนะครับ เค สาม จะทำให้ขยายผลนะครับแล้วก็ทำให้ใบคลี่เร็วแล้วให้อัดปุ๋ยเข้าไปเลยนะครับนี่ฮะเดี๋ยวมาดูผลของการที่ใช้ เค ทู เค ที แล้วใบจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ เห็นไหมนี่คือใบใหม่นะอันนี้คือใบใหม่นะครับอันนี้คือใบเก่านะครับใบเก่าที่มันไหม้เห็นไหมนี่ใบเก่าครับเนี่ยเห็นไหมนะครับอันนี้มันเกิดจากอาการที่ที่เนี่ยร้อนมากแล้วก็ อยู่ในท่ามกลางสวนสับปะรดนะครับที่ร้อนมากๆเลยแล้วที่สำคัญที่สุดนะครับ ตอนที่มันแตกใบอ่อนออกมาเนี่ยนะครับต้องบอกว่าจริงๆแล้วนะถ้าเราใช้นะครับเป็นพวก หรือปุ๋ยอะไรต่างๆเนี่ยกดมากๆใบมันจะกุดหรือว่ามันจะ หดเข้าไปหรือว่าไม่มีใบออกมาเลยแต่เนี้ยเราไม่กดครับเราส่งเลยครับส่งยอดไปเลยนะครับโดยการใช้ เค ทู เค ที แล้วก็อัดปุ๋ยทางดินนะครับถ้าลูกเยอะเราใส่เยอะลูกน้อยเราใส่น้อยนะครับถ้าใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดตามในเพจเขาเพชรนะครับเข้าไปถาม เข้าไปถามในช่องทางออนไลน์ได้เบอร์โทรได้นะครับเรามีผู้ให้ความรู้อยู่นะครับว่าจะใส่เท่าไหร่อะไรยังไงต้องประเมินดูอ่ะเรามาดูครับเมื่อใบใบเพสลาดเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะส่งผลให้ลูกเบ่ง นะครับนี่ต้นนี้เบนซ์ไปดูดิกี่ลูก เดินไปดูหน่อย แป๊บที่ไม่ต้องเดินให้แป๊บให้เบนดูอ่ะกี่ลูกครับให้เบนให้น้องเบนดู เนี่ยดูที่แท็กอะมีไหม
สี่ไอสามสิบเก้าลูก
อ่าสามสิบเก้าลูกเห็นไหมถ้าถ้าสมมุติเนี่ยเราไว้น้อยเนี่ยพอมันใบเพสลาดปุ๊บเนี่ยลูกมันจะโตเพราะอย่างนี้ครับเดี๋ยวอธิบายให้ฟังเพิ่มเติมครับ ในกรณีที่ต้นของเราเนี่ยมียอดอ่อนเดินนะครับ ช่วงนั้นเนี่ยต้องบอกท่านเลยว่าลูกจะไม่ค่อยขยับเพราะว่าอาหารทั้งหมดจะถูกส่งไปที่ยอดอ่อนก่อนเสมอแต่ถ้าท่านอยากให้ลูกโตด้วยยอดอ่อนนะครับสามารถเคสลาดได้ด้วยท่านก็ต้องใส่ปุ๋ยเพิ่มฉีดฮอร์โมน เค ทู เค ที เพิ่มนะครับมันก็จะช่วยในเรื่องของการทำให้เราเลี้ยงยอดอ่อนได้ด้วยเลี้ยงลูกได้ด้วยแต่ข้อดีของมันก็คือเมื่อใบเพสลาดแล้วลูกจะขยายเร็วทันทีครับนี่ครับใหญ่กว่าหัวผมไหมฮะเนี่ย เนี่ยดูแล้วกันนะนะลูกนึงนี่หลายโลเลยนะครับนี่ต้นนี่สามสิบกว่าดังนั้นอย่าไว้น้อย นะครับถ้าใช้เขาเพชรอย่าไว้น้อยนะครับถ้าไว้น้อยลูกจะโตนะครับดังนั้นต้องไว้ดกๆนะครับนะฮะนะครับแล้วที่สำคัญที่สุดอ่าเดี๋ยวให้แป๊บซี่ย้อนลงกลับมาอีกนิดนึงคือไม่มีปุ๋ยเคมีนะนี่นี่ นี่ใส่เขาเพชรอย่างเดียวครับจะมีอย่างนี้ครับเป็นจุลินทรีย์เกิดขึ้นครับนี่ นะไม่มีเคมีนะ อ่ะป่ะเดี๋ยวเราเดินดูหลายๆต้น นี่เห็นไหมใบใหม่เนี่ยสวยเช้งเลยครับ นะใบเก่านี่ก็ไม่นี่ครับเดี๋ยวให้เป๊ปซี่ถ่ายแผนอย่างเงี้ยดูได้เลยครับใบที่แตกออกมาใหม่เนี่ยใหญ่หนามันแล้วก็ช่วยสังเคราะห์แล้วก็ทำให้ลูกโตเร็วด้วยนะ อ่านะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดู นี่อ่าเบนลองไปดูที่ต้นนี้กี่ลูก เป๊ปซี่เดินมานี่ฮะ นี่ใบเห็นไหมใบเพสลาดนี่เห็นไหม มีไหม ไม่มีแท็กนะแต่ว่าดกอยู่นะแต่ว่าก็ประมาณถ้าดูจากสายตานี่น่าจะมาหลักสี่สิบ เห็นไหมถ้าไว้ลูกน้อย <laughs> ลูกมันจะโตครับอ่าให้เจ้าอ่าเบนเบนอ่าเอาขวด K เค สาม อา นะลองดูนะครับนู่นนู่นลูกบนลูกบน เออเห็นไหม <laughs> มันจะใหญ่นะ นะหรือว่ากลุ่มนี้ นะกลุ่มนี้นี่นี่นี่ อ่านี่เห็นไหมเห็นไหมดังนั้นอย่าไว้น้อย ใช้เขาเพชรห้ามไว้น้อยครับถ้าไว้น้อยโดนแน่ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ย ต้นนี้เท่าไหร่ไม่รู้ สี่สิบ ห้าสิบเนี่ยเห็นไหมถ้าสี่สิบห้าสิบลูกมันโตครับ ลูกมันจะโตมากๆเลยนะดังนั้นต้องไว้เยอะๆไว้ดกๆหน่อยนะครับต้นหนึ่งสักเจ็ดสิบแปดสิบถึงร้อยนะจะใช้เขาเพชรตั้งแต่ห้าปีขึ้นไปนะ เอาเนี่ยห้าสิบหกลูกครับขนาดห้าสิบหกลูกนี่ยังโตเลยนะ เออนะครับดังนั้นต้องไว้ดกๆครับจะใช้เขาเพชรไว้ปุ๋ยเอ่อใส่ ไว้ลูกเยอะนะครับก็ใส่เยอะไว้ลูกน้อยใส่น้อยครับนะใบเพสลาดเนี่ยลูกโตเนี่ยปื๊ดปื๊ดปื๊ดเลยสามสิบวันสุดท้ายครับหมอน เอานี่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  สี่สิบสองลูกแต่ลองดูครับนี่กิ่งล่างๆนะ นี่เห็นไหมไว้น้อยเกิดอะไรขึ้นนี่ นี่ไว้น้อยเกิดอย่างนี้ เบลเคสามจี้ดิทางฝั่งนู้นอ่าเห็นไหมดังนั้นจะไว้น้อยนะเห็นไหม หนึ่งสองสามสี่ห้านี่กิ่งล่างนะ นี่กิ่งล่างนะ แล้วให้เป๊ปซี่แพงขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่งกิ่งไม่ตายนะ นี่กิ่งไม่ตายนะเออกิ่งไม่ตายนะ อ่ากิ่งไม่ตายนะครับ นะ แล้วไม่ใช่แค่กิ่งเดียวนะลูกใหญ่นู่น หนึ่งสองสามสี่ห้านะนู่นนู่นหกเจ็ดแปดเก้าสิบเห็นไหมอย่าไว้น้อย ไว้น้อยลูกโตครับ โตมาก โตเกิน นะ นี่เจ็ดลูก น่าจะหกเจ็ดลูกเนี่ยเนี่ยเนี่ยห้าลูก นี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าครับเนี่ย เห็นไหม นะต้นนี้ก็น่าจะประมาณสักห้าสิบได้ครับ เนี่ยกิ่งล่างๆโตหมดเลยดังนั้น ต้องเอ่อถ้าใช้เขาเพชรต้องไว้ดกๆ นี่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 จุลินทรีย์กำลังทำงาน เห็นไหมนี่ใส่ปุ๋ยไปก่อนสามสิบวันสุดท้ายนะครับนี่ จุลินทรีย์ทำงานนะ เดินไปเรื่อยๆตอนนี้ไม่มีใบไหม้แล้วนะเพราะว่าใบไหม้คือใบเก่าแต่ตอนนี้ใบใหม่เนี่ยแทบจะไม่ไหม้เลย แล้วก็ให้น้ำถึงนะเพราะว่าเราให้คุณคุณพ่อปีชาเพิ่มน้ำ อืมเนี่ยดกไหม นะดังนั้นต้องไว้ <laughs> นี่ นี่นี่นี่หัวกระตูดเท่ากันเลยเห็นไหม นี่เห็นไหม นี่กิ่งล่างๆนะนี่ เออนะครับดังนั้นอย่าไว้อย่าไว้น้อยใช้เขาเพชรอ่ะ นี่ครับไว้ต้องไว้เยอะๆไว้ดกๆแบบนี้นี่นี่
เจ็ดสิบห้า
อ่านี่เจ็ดสิบห้าลูกนะนี่อย่างเงี้ยไซส์พอดีเลยเจ็ดสิบห้าลูก ต้นอ่ะกิ่งนู้นนู่นนู่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดกิ่งเดียวเจ็ดลูกครับ อ่ากิ่งเดียวเจ็ดลูกนะเออ นะได้หมดเลย นะก็ ก็ต้องบอกทุกท่านแหละครับเห็นไหมเนี่ยใบ เห็นไหมดูใบ นะใบแทบไม่มีไหมเลยแต่ว่าตอนนี้เขาเริ่มเบาน้ำเพราะว่าเดี๋ยวจะตัดคือทุเรียนเริ่มตัดแล้วนะครับทุเรียนเริ่มตัดแล้ว นะ อ่ะก็ต้องบอกว่านะครับส่วนนี้นะครับก็ผ่านวิกฤตด้วยใบไหม้ใบเสียนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะ ก็ยังมีผลผลิตแล้วก็ที่สำคัญนะพ่อเนี่ยก็ต้องบอกว่าพ่อปรีชาเนี่ยได้เรียนรู้ในปีนี้เพื่อเอาไปใช้ในปีหน้าซึ่งต้องบอกเลยว่าอย่าไว้น้อยถ้าใช้เขาเพชรนะเพราะว่าถ้าใช้เขาเพชรเนี่ยไว้น้อยลูกมันจะโตนะครับโตมากดังนั้นเนี่ยถ้าลูกน้อยใส่น้อยลูกเยอะใส่เยอะดังนั้นเนี่ยเรามีโอกาสแล้วครับถ้าเราเพิ่มปุ๋ยได้แล้วเราสามารถเพิ่มผลผลิตจากห้าสิบเป็นหนึ่งร้อยหรือว่าแปดสิบเนี่ยก็ถือว่าเราจะลดเวลาลดขั้นตอนเราสามารถเพิ่มสวนเพิ่มปริมาณเพิ่มผลผลิตได้ภายในปีนั้นเลยแค่เพียงเพิ่มปุ๋ยเพิ่มฮอร์โมนเท่านั้นเองนะครับและที่สำคัญที่สุดดินท่านจะไม่มีวันเป็นกรดครับเพราะว่าเรามีจุลินทรีย์ที่ช่วยปรับสภาพดินนะครับแล้วมีจุลินทรีย์ช่วยลดปัญหาทุเรียนรากเน่าแล้วดินของท่านจะเก็บความชื้นได้ดีจะทำให้ทนแล้งแล้วก็ที่สำคัญที่สุดติดลูกดีแบบนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วย นะครับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับพ่อปรีชานะครับน่าจะตัดนะครับก็ทั้งหมดเลยเนี่ยภายในสิ้นเดือนนี้พฤษภาคมแน่นอนครับนะครับขอบคุณครับ